มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีถึง 10 นาฬิกาทาง สวทปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเรานะครับ ส่วนผมอัศริอัศมะแอร์นะครับ เรื่องของการตัดแต้ม <coughs> ขออภัยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะ เรื่องของการตัดแต้มการทำผิดกฎจราจรจะเริ่มวันที่ 9 มกราคมปี 66 คุณผู้ฟังครับ ตัดคะแนนตาม 20 ฐานความเหลือขออภัย 20 ฐานความผิดเหลือ0คะแนน ถ้าเหลือ0คะแนนสั่งพักใบขับขี่แล้วก็เพิกถอนรวมถึงเบี้ยวจ่ายใบสั่งนะคุณผู้ฟังฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตร.นายจิรุตม์ วิสารสินอธิบดีกรมการขนส่งทางบกร่วมแถลงข่าวประชาสัมพันธ์ระบบบันทึกคะแนนความประพฤติในการขับรถหรือระบบตัดแต้มจะใช้เป็นมาตรการเสริมในการสร้างวินัยการขับขี่เพิ่มเติมจากการออกใบสั่งเริ่ม 9 มกราคม 66 ปีหน้าแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วแหละโดยระบบนี้กำหนดให้ผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่มีคะแนนความประพฤติคนละ 12 คะแนน 12 คะแนนเท่านั้นนะครับไม่ว่าผู้นั้นจะได้รับใบอนุญาตขับขี่กี่ชนิดก็ตามนะครับเพราะว่าไม่ได้นับบัตรนะครับนับจำนวนที่คุณทำผิดหากทำผิดกฎจราจรในข้อหาที่ระบุว่าจะถูกตัดคะแนนตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขที่กำหนด กลุ่มความผิดหลักที่เป็นปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุ 20 ฐานความผิดจะถูกตัดคะแนนเมื่อทำผิดทันทีแบ่งเป็น 4 ระดับนะครับตัด 1 คะแนนเช่นขับรถเร็วเกินกำหนด ผมน่าจะโดนตัดไปแล้ว 1 เพราะว่าผมมีใบสั่งมาถึงบ้านไปจ่ายเรียบร้อยแล้วนะไม่จ่ายไปจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคือพอไปจ่ายแล้วเนี่ยแต้มจะกลับคืนมาหรือไม่เดี๋ยวอ่านกันต่อนะครับขับรถเร็วตัด 1 คะแนนเนี่ยเหมือนลหุโทษนะจริงๆก็คือไอ้เรื่องจราจรมันก็เป็นเรื่องของลหุโทษนะครับแต่ว่ามันมีผลนะมันมีผลในเรื่องของการที่ว่าจะไปทำใบขับขี่ท่านจะอาจจะไม่ได้รับอนุญาตใบขับขี่ตัด1คะแนนเช่นขับรถเร็วเกินกำหนดไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดหรือรัดเข็มขัดนิรภัยไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายคุณผู้ฟังประเด็นนี้ไม่หยุดให้คนข้ามเดินทางม้าลายหลายคนคือมีคนตายหลายคนแล้วนะเรื่องข้ามทางม้าลายนะครับดังนั้นคือท่านอย่ามองเป็นเรื่องเล่นนะครับตำรวจที่อยู่ตรงบริเวณที่นั่นเขาสามารถที่จะเรียกท่านแล้วก็เขียนใบสั่งแล้วท่านก็จะโดนตัดแต้ม อีกกรณีหนึ่งก็คือการใช้โทรศัพท์ขณะขับรถนะครับการตัด2คะแนนนะมันคือสักครู่นี้1คะแนนพอการตัด2คะแนนเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างการตัด2คะแนนเช่นฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรหรือฝ่าไฟแดง นะครับ3ตัดคะแนนเช่นขับรถชนแล้วหนี นะครับอันนี้ตัด3คะแนนนะครับ ตัด4คะแนนเช่นเมาแล้วขับรถในขณะเสพยาเสพติดอันนี้ตัด4คะแนนกลุ่มความผิดอื่นๆตามกฎหมายว่าด้วยจราจรทางบกและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้ ทางจำนวน42ฐานความผิดตามบัญชีแนบท้ายเดี๋ยวดูว่ามีบัญชีแนบท้ายหรือไม่กลุ่มนี้ อันนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นกลุ่มแรกนะ20ฐานความผิดพอมากลุ่ม2เนี่ย42ฐานความผิดนะครับกลุ่มนี้จะถูกตัดคะแนนเฉพาะกรณี ไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่งตามเวลาที่กำหนดเท่านั้นเช่น ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรในทางจอดในที่ห้ามจอดไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่ขณะขับรถเป็นต้น การสั่งพักใบ อนุญาตขับขี่หากผู้ขับขี่ถูกตัดคะแนนจนเหลือ0คะแนนจะถูกสั่งพักใช้ใบขับขี่หรือห้ามขับรถทุกประเภทเป็นเวลา90วัน นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นผู้มีหนังสือแจ้งคำสั่งดังกล่าวแล้วก็หากฝ่าฝืนไปขับรถในขณะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา156หากถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่3ภายใน3ปีอาจจะถูกสั่งพักใช้มากกว่า90วัน หากยังถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกเป็นครั้งที่4อาจถูกพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่การคืนคะแนน แบ่งเป็นคืนโดยอัตโนมัติเมื่อคืนและคืนเมื่อผ่านการอบรมจาก กรมการขนส่งทางบกเมื่อสักครู่ที่ผมถามไปในความหมายที่ว่าผมไปเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้ว นะฮะเรื่องของการขับรถเร็วผมน่าจะได้แต้มคืนแล้วมั้ง ได้ถ้าตามนี้ก็คือน่าจะได้แต้มคืน1นะครับการคืนคะแนนอัตโนมัติในแต่ละครั้ง ถ้าไม่ รับคืน เมื่อครบกำหนด1ปี นับแต่วันกระทำผิดนั้นๆเว้นแต่เป็นกรณีที่ถูกตัดเหลือ0คะแนนจะได้รับคืนเมื่อพ้นกำหนดเวลาการ สั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่โดยได้รับคืนเพียง8คะแนน นะ2การคืนคะแนนโดยวิธีการเข้ารับการอบรมกับกรมการขนส่งทางบกใน2กรณี นะฮะ กรณีที่คะแนนเหลือน้อยกว่า6คะแนนสามารถขอเข้ารับการอบรมจากกรมการขนส่งทางบกได้แต่อบรมได้เพียงปีละ2ครั้งเท่านั้น มันก็มีเกณฑ์ คือท่านทำผิดบ่อยท่านอบรมบ่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าคือเขากะเกณฑ์เอาไว้เรื่องของการอบรม2ปี ปีละ2ครั้งเท่านั้น นะครับถ้าท่านทำผิดท่านจะต้องอบรมเยอะ ท่านจะต้องใช้เวลาหลายปี กรณีที่ถูกตัดคะแนนจนเหลือ0คะแนน จะต้อง และต้องการคะแนนกลับคืนมาทั้งหมด 12 คะแนน สามารถขอเข้ารับการอบรมจากกรมการขนส่งทางบกได้นะครับกรมการขนส่งทางบกได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับประวัติ และก็การทำผิดตามกฎหมาย ข้อมูลทะเบียนรถและข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการควบคุมดูแลและบังคับใช้กฎหมาย ผมอ่านจนถึงบรรทัดนี้มันไม่มีส่วนใดนะครับ มันไม่มีส่วนใดที่บอกว่าท่านไปต่อทะเบียนรถไม่ได้ ไปต่อภาษีไม่ได้ ไม่มีส่วนใดเลย นี่ผมอ่านมาถึงตรงนี้นะสำหรับช่องทางการสอบคะแนนและช่องทางชำระค่าปรับผ่านระบบออนไลน์อาทิเว็บไซต์ e-ticket PTM สามารถตรวจสอบใบสั่งค้างชำระจ่ายค่าปรับ ตรวจสอบคะแนนความประพฤติ แล้วก็ตรวจสอบสถานะใบขับขี่ แล้วก็แอปพลิเคชันขับดีขับในนี้ KHUB แล้วก็ DEE ขับดี ให้บริการข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ตรวจสอบใบสั่งค้างชำระ และคะแนนความประพฤติการขับขี่อันเป็นประโยชน์ต่างๆ ที่ทันสมัย แล้วก็แอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะคุณผู้ฟังฮะให้บริการโอ้เป๋าตังก็จ่ายได้ด้วยทางเป๋าตังนะครับ ดังนั้นใครที่มีเป๋าตังอยู่ อย่าเพิ่งลบแอปนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังให้บริการชำระค่าปรับผ่านระบบออนไลน์ วันนี้ลาคุณฟังกันไป สัปดาห์นี้ลาคุณฟังกันไป เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ